สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ความเชื่อของคนไทยเกี่ยวกับว่านมีมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ ทั้งความเชื่อว่าเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาสูง และปลูกเอาไว้เสริมสิริมงคล ซึ่งมีทั้งให้ผลทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม และเน้นผลทางคงกระพันหนังเหนียว วันนี้แอดมินรวบรวมว่านที่เด่นด้านคงกระพันหนังเหนียวตามความเชื่อของคนโบราณมาสิบชนิด มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ว่านที่หนึ่งชื่อว่าว่านกาสัก หรือว่านพญากาสัก ว่านกาสักเป็นไม้พุ่มขนาดสูงใบใหญ่ ตามความเชื่อของคนโบราณ คนที่เป็นนักเลงสมัยก่อนจะกินใบและหัวเพื่อความเป็นคงกระพันชาตรีจากอาวุธทั้งปวง และยังใช้ผสมน้ำหมึกในการสักยันต์หรือกินหัวว่านขณะที่กำลังสัก โดยเชื่อว่าอานุภาพของว่านจะปลุกให้อักขระนั้นขลังมากขึ้น เวลาเอาหัวว่านมากินจะต้องเสกด้วยคาถา อุทธังอัตโทนะโมพุทธายะ เจ็ดครั้ง แล้วจึงกินหรือว่านำติดตัวไปไหนต่อไหนด้วย ซึ่งจะสามารถคุ้มครองภัยจากศัตราวุธทุกชนิดได้ค่ะ ว่านที่สองชื่อว่าว่านเพชรหน้าทั่ง ว่านเพชรหน้าทั่ง ลักษณะใบคล้ายต้นข่า มีดอกสีขาว เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม แต่ก็เด่นด้านคงกระพันชาตรีด้วย ในสมัยโบราณถือว่าเป็นว่านสำคัญที่ใช้ในพิธีอาบน้ำว่านและพิธีต่างๆ รวมทั้งนิยมใช้เป็นมวลสารผสมในพระเครื่อง และวัตถุมงคลหลายชนิดด้วยกันค่ะ สาม ชื่อว่าว่านเพชรใหญ่ ว่านเพชรใหญ่ลักษณะลำต้นเหมือนต้นข่า มีใบรูปหอก มีดอกสีขาว แต้มสีเหลือง ตามความเชื่อว่านเพชรใหญ่ถูกนำมาใช้ในด้านความคงกระพันชาตรี ทนต่ออาวุธและของมีคม รวมถึงสัตว์ร้ายต่างๆด้วย คนในสมัยก่อนนิยมพกหัวว่านเพชรใหญ่เมื่อต้องเดินทางเข้าป่า หรือเดินทางไกลไปในที่ต่างๆ สี่ ว่านเพชรกลับ หรือว่าว่านเพชรกลับรังว่าน ว่านเพชรกลับมีลักษณะใบรูปหอก ปลายแหลม และเมื่อมีดอก ดอกอ่อนจะมีลักษณะคล้ายดอกข่า แต่เมื่อบานแล้วกลีบดอกจะสวยงาม คล้ายกับดอกกล้วยไม้ ในด้านความเชื่อ ว่านเพชรกลับสามารถใช้ป้องกันการถูกคุณไสย แก้อาถรรพ์ต่างๆ ลมเพลมพัด และคงกระพันชาตรี หากพกหัวว่านเพชรกลับเดินทางไปไหนมาไหนจะช่วยป้องกันภัยทั้งปวงได้ ห้า คือว่านกระบี่ทอง หรือว่าว่านนางวันทองห้ามทับ ว่านกระบี่ทองเป็นพืชตระกูลขิง มีดอกคล้ายดอกกระเจียว อานุภาพด้านคงกระพันชาตรีของว่านกระบี่ทองนั้น นิยมนำไปแก้อาถรรพ์หรือว่าถอนอาคม ส่วนน้ำว่านใช้ในการแช่อาวุธก่อนที่จะออกศึกสงคราม โดยเชื่อกันว่าจะสามารถทำลายล้างความอยู่ยงคงกระพันของศัตรูได้ มีเคล็ดลับความเข้มขลังว่าเวลารดน้ำให้เสกน้ำสะอาดรดต้นว่านทุกวัน โดยสวดคาถานโมพุทธายะสามจบ แล้วค่อยๆรดลงไปที่ว่านกระบี่ทอง จะช่วยเพิ่มความขลังและความศักดิ์สิทธิ์ให้ต้นว่านค่ะ หก ชื่อว่าว่านลิงดำ หรือว่าว่านพญาหัวลึก ว่านลิงดำเป็นพืชตระกูลบอน ก้านสีดำ ในด้านความเชื่อ นิยมนำยางจากก้านและหัว มาผสมใช้ในการสักอักขระเลขยันต์เพื่อความอยู่ยงคงกระพัน อานุภาพของว่านลิงดำนี้ นักเลงโตในสมัยโบราณกล่าวว่า สรรพคุณคงกระพันชาตรีเหมือนกับว่านสบู่เลือดบอนทุกประการ เจ็ด ชื่อว่าว่านเฒ่าหนังแห้ง เป็นอีกว่านหนึ่งที่มีคุณค่าทางยาที่สูงมาก ใช้หัวว่านเป็นยาสมานแผล โดยโขลกละเอียดผสมกับเหล้าขาว สตรีตกเลือดหรือคลอดบุตรใหม่ๆ กินเข้าไปจะช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น บำรุงกำลังและยังเป็นยาอายุวัฒนะด้วย ส่วนความเชื่อในทางคงกระพันชาตรี ก่อนออกจากบ้าน หากพกหัวว่านหรือใบ จะช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายและผู้ไม่หวังดี แม้นผู้ใดทำร้ายก็สามารถอยู่ยงคงกระพันต่อของมีคมทุกชนิด แปด ว่านเท้าชมพูหนังแห้ง หัวใบและต้นใช้ได้ในทางคงกระพันชาตรี โดยโบราณนับถือกันว่าเป็นว่านวิเศษ ทรงคุณในทางอยู่ยง ผู้ใดได้เคี้ยวกินว่านนี้เข้าไปแล้วจะมีความอยู่ยงคงตามธรรมชาติ โดยไม่ต้องปลุกเสกแต่อย่างใด เป็นว่านที่สามารถใช้ได้ทั้งต้น ใบ ดอก และหัว หากนำไปบดเป็นผงผสมกับน้ำผึ้งกินก็จะเป็นยามหากำลังด้วย เก้า ว่านเขาควายใหญ่ มีชื่ออื่นเรียกว่าว่านนานเย็น หรือว่าว่านบัวแก้ว เป็นพืชตระกูลกล้วยไม้ ก้านดอกยาว ดอกเล็กน่ารัก ตามความเชื่อโบราณเชื่อกันว่าหากกินลำลูกกล้วยเข้าไป จิตใจจะรู้สึกฮึกเหิม หากพกติดตัวไปในที่ต่างๆ ก็จะแคล้วคลาดจากอันตรายได้ สิบ ว่านหนุมาน หรือหนุมานนั่งแท่น เป็นพืชที่มีหัวป้อมกลมใต้ดิน ใบขึ้นในส่วนยอด รูปร่างของใบจะคล้ายกับใบตำลึง แต่มีขนาดใหญ่กว่ามาก มีดอกสีแดง ก่อนขุดหัวว่านจะต้องเสกน้ำประพรมด้วยคาถาสัพพาสีเจ็ดคาบก่อน และเมื่อนำหัวว่านขึ้นมาแล้ว ให้ปลุกเสกต่อด้วยคาถาหนุมานแผงฤทธิ์ หนึ่งร้อยแปด คาบ คนโบราณจะนำหัวว่านมากิน หรือใช้ฝนทาตัว โดยเสกคาถานะโมพุทธายะกำกับ เพื่อให้หนังเหนียว หรือนำหัวว่านมาแกะเป็นรูปพญาวานร หรือพญานาค ให้เสกคาถาอิติปิโสธงชัยกำกับ จะช่วยป้องกันอันตรายจากภัยทั้งปวงได้ ว่านที่จะใช้ได้ผลต้องมีฤกษ์ยามในการปลูกและการขุด รวมถึงคาถาอาคมที่ใช้ในการกำกับด้วย วันนี้แอดมินขอจบเรื่องว่านคงกระพันเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะเป็นสุดยอดว่านที่ให้ผลทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ